สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็มาพบกับอิสานสวีเดนอีกแล้วนะคะ วันนี้จะมาทำวิดีโอดีๆนะคะ มาแชร์ความรู้กับเทคนิคในการปลูกมะเขือเทศนะคะ ให้ทุกคนนะคะได้ลองเอานำไปทำกันดูนะคะ วันนี้เราก็จะมาทำคลิปมะเขือเทศทั้งคลิปเลยนะคะ ถ้าใครรักการปลูกมะเขือเทศนะคะ อย่าพลาดฟังให้จบคลิปนะคะ สวัสดีค่ะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้แดดออกนะคะ วันนี้อากาศดีมากๆเลยค่ะ วันนี้เราเลยออกมานั่งเล่นที่กรงของจันเทนนะคะ วันนี้เราจะมาอัปเดตนะคะ อัปเดตต้นกล้ามะเขือนะคะ ทุกคน นี่ เจนจิน เจนจิน อ๋อ เดี๋ยวให้จันเทนไปเดินเล่นก่อน อ่ะ เดินเล่นป่ะ สวัสดีทุกคนอย่างเป็นทางการนะคะ <laughs> วันนี้เราไปอยู่ในสุ่มมะเขือ วันนี้เอาต้นกล้ามะเขือออกมารับแดดค่ะทุกคน แล้วก็จะมาอัปเดตต้นกล้ามะเขือด้วยเนาะ ก็เลยเอาต้นกล้ามะเขือออกมาอัปเดตค่ะ นี่ มองเห็นหน้าคนปลูกไหม <laughs> อยู่ในซุ้มของมะเขือ แดดส่องตาด้วยนะคะ นี่ตอนนี้ต้นกล้ามะเขือเราก็กำลังโตแล้วนะคะ เดือนหน้าเนี่ยถ้าอากาศยังดีอยู่ไม่เปลี่ยนแปลงเดือนหน้าเราคงจะได้เอาลงแปลงเลยนะคะ ทุกคน เราเพาะต้นกล้ามะเขือนี่ได้2เดือนแล้วนะคะ ประมาณ2เดือนแล้วนะคะ ต้นก็สูงใหญ่สวยมากๆเลยค่ะ เรามีต้นกล้ามะเขือของ ไม่ใช่พูดผิดนะคะมะเขือเทศนะคะของพันธุ์มะเขือเทศลูกท้อนะคะแล้วก็มะเขือเทศสีดานะคะปีนี้เราลองปลูก มะเขือเทศสีดาเป็นปีแรกนะคะแล้วก็เป็นครั้งแรกนะคะในชีวิตนะคะที่ปลูกมะเขือเทศสีดาแล้วก็เป็นครั้งแรกในชีวิตที่ปลูกมะเขือเทศลูกท้อด้วยนะคะเดี๋ยวคอยจะมาดูกันนะคะว่า เราจะประสบความสำเร็จกันไหมนะคะแต่ว่าปีที่แล้วนะคะเราได้ปลูกมะเขือเทศหลายชนิดนะคะมะเขือเทศ เชอรี่นะคะเชอรี่ ที่ทุกคนอาจจะได้เห็นในวิดีโอ เก่าๆของปีที่แล้วเนาะถ้าใครยังไม่ได้เห็นวิดีโอก็ลองไปกดดูวิดีโอเลื่อนๆดูวิดีโอเก่าๆได้นะคะ เดี๋ยวขอขยับต้นมะเขือเทศหน่อยนะคะจะได้คุยกันมองกันเห็นหน้ากันเนาะทุกคน นี่ขยับต้นมะเขือเทศให้อยู่ข้างๆขอบๆนี่ก่อน วันนี้อากาศดีก็เลยออกมานั่งกินกาแฟด้วยนะคะแล้วก็ออกมานั่งเล่นกับแมวด้วย แก้วก็ยังเป็นแก้วลายดอกไม้นะคะเนี่ยลายดอกไม้ใบไม้เป็นคนที่ชอบต้นไม้ใบหญ้ามากๆเป็นคนที่ชอบต้นไม้ดอกไม้ใบหญ้ามากๆเลย กันตะเลน หยอ Vill du sitta på stolen? ฮะ Kom då. Kom då. Kom sitta på stolen då. Nej. Ja. จันเทนน่ะเป็นแมวแรกดอลนะคะเขาจะพูดเก่งมากๆเลยพูดเก่งมากๆแล้วก็ พูดทั้งวัน ไม่ใช่อีดู เดี๋ยว kom då. Kom sitta med mig då. Kom. Sitta här. วันนี้ก็จะมาคุยเล่นกับทุกคนนะคะคุยกันเรื่องปลูกต้นมะเขือเทศแล้วก็จะมาแชร์เคล็ดลับการปลูกมะเขือเทศด้วยนะคะปีที่แล้วเนี่ยเราปลูกมะเขือเทศได้เห็นผลดีมากๆนะคะดกแดงแล้วก็มะเขือเทศละหวานมากๆเลยนะคะ ก็ถือว่าสำเร็จนะคะปีนี้เราก็เลยจะลองปลูกมะเขือเทศของไทยบ้างนะคะคอยดูว่าจะเป็นยังไงนะ แดดส่องตาค่ะทุกคนนั่งแดดส่องตามากเลย วันนี้อากาศอุ่นมากเลยจันเตน ถ้าเราปลูกมะเขือเทศนะคะทุกคนมันก็จะมีสองอย่างเนาะมะเขือเทศที่เลื่อยนะคะที่มันเลื่อยอะค่ะต้นมันสูงๆอะแล้วก็มะเขือเทศที่เป็นพุ่มนะคะที่มันแตกพุ่มต้นเตี้ยๆค่ะก็คือ ปลูกมะเขือเทศ2อย่างนี้เราก็จะมีวิธีการดูแลไม่เหมือนกันนะคะทุกคนเพราะว่ามะเขือเทศที่เขาเป็นพันธุ์เลื่อยไม้เลื่อยอะค่ะที่เขาจะเลื่อยไปสูงๆอะ ถ้าเราอยากให้ผลผลิตดกนะคะเราอยากได้ให้เขาลูกดกเราจะต้องพยายามนะคะตัดกิ่ง เขาเรียกว่าอะไรที่เป็นตัวถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็คือตัว sucker ก็คือตัวที่มันออกมาแตกแขนงออกมาใหม่อะค่ะสมมติว่ามะเขือเทศของเรามันมีต้นเดี่ยวๆอย่างนี้ใช่ไหมคะ แล้วทีเนี้ยต้นเนี่ยมันเป็นพันธุ์ต้นใบต้นเลื่อยเราก็ต้องพยายามหักกิ่งที่มันออกมาเป็นแขนงอะค่ะ หักทิ้งให้หมดเลยค่ะให้เหลือแต่ต้นเดียวนะคะให้เหลือแต่ต้นลำต้นของมันต้นแท้ต้นเดียวแล้วเขาก็จะมีอาหารนะคะไปบำรุงนะคะไปบำรุงต้นแล้วก็ไปบำรุงทำให้เกิด เขาเรียกว่าอะไรไปบำรุงผลให้ได้มีผลดกผลเยอะอาหารเพียงพอต่อ ผลของมะเขือเทศนะคะแล้วเราก็พยายามตัดใบเขานะคะไม่ต้องให้มีใบเยอะนะคะ ต้นมะเขือเทศไม่จำเป็นต้องมีใบเยอะแต่ก็ไม่ถึงกับตัดให้มันโกรนนะคะ ก็ให้เหลือใบไปบ้างแต่ไม่จำเป็นต้องมีใบเยอะนะคะแล้วเขาก็จะมีอาหารนะคะไปเลี้ยงลูกของเขานะคะได้ทั่วถึง แล้วก็เคล็ดลับที่ทำยังไงให้มะเขือเทศหวานนะคะ เท่าที่เราได้ทดลองมาก็คือนะคะเราอย่ารดน้ำบ่อยนะคะ แต่ก็ไม่ถึงกับปล่อยให้ต้นมะเขือเทศเหี่ยวแห้งตายนะคะทุกคนก็คือ อย่ารดน้ำบ่อยที่เราทดลองมากับตัวเองนะคือเราไม่รดน้ำบ่อยเพราะเราไม่รดน้ำบ่อยเนี่ย มะเขือเทศมันจะไม่อมน้ำแล้วมันก็ รสชาติมันจะหวานมากๆเลยค่ะแต่ อีกอันหนึ่งถ้าเรารดน้ำบ่อยเกินไปอะค่ะรดน้ำเยอะเกินไปมันก็จะทำให้มะเขือเทศอมน้ำแล้วมันก็จะจืดได้นะคะบางทีก็ลูกแตกได้นะคะก็ลองเอาไป ทดลองทำกันดูนะคะทุกคนส่วนการปลูกมะเขือเทศพุ่มอะค่ะเราก็ไม่จำเป็นต้องมาหักกิ่งแขนงมันออกนะคะเราก็ปล่อยให้เขาเกิดไปเลยเพราะเขาเป็นต้นมะเขือเทศพุ่มนะคะ เราก็แค่คอยดูแล ตัดใบทิ้งบ้างนะคะไม่ให้ใบมันหนาจนเกินไปเพื่อที่จะให้แสงแดดนะคะได้ส่องถึงลำต้นแล้วก็ ให้มันมีความโปร่งลมมันจะได้พัด ใต้ต้นได้สะดวกนะคะจะได้ไม่มีใบที่มันมากบดินแล้วมันจะนำมาพาซึ่ง ตัวแมลงนะคะตัวเพลี้ยหรือว่า เชื้อโรคนะคะใบที่ไปกบดินอาจจะทำให้ดินเป็นราแล้วก็นำพาซึ่งแมลงเชื้อโรคมาสู่ต้นมะเขือเทศได้นะคะก็เคล็ดลับง่ายๆนะคะทุกคน ไม่ได้มีอะไรยุ่งยากสามารถทำได้ทุกคนนะคะ แล้วก็ปุ๋ยที่เราใช้อะค่ะ เราไม่ได้ใช้ปุ๋ยอะไรพิเศษนะคะ มะเขือเทศเป็นพืชที่ค่อนข้างจะปลูกง่ายมากๆนะคะ ปลูกง่ายเพาะง่ายแล้วก็ดูแลง่ายมากๆเลยนะคะ ถ้าเราเข้าใจในการดูแลของเขานะคะ ปุ๋ยเราก็ให้ปุ๋ยคอกธรรมดานะคะ ปุ๋ยคอกก็คือปุ๋ยขี้วัวนะคะ เราใส่ปุ๋ยขี้วัวธรรมดานะคะ แล้วก็รดน้ำธรรมดา ไม่ได้ใส่ปุ๋ยอะไรพิเศษมากมายเลยนะคะ จากที่ทุกคนจะเห็นว่าต้นมะเขือเทศของเราน่ะดกมากๆนะคะ เราไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะคะ เราแค่ รดน้ำนะคะ หมั่นดูแลใบต้นมะเขือเทศ ตัดกิ่งก้านที่มันแซมออกมานะคะ ถ้าเป็นต้นมะเขือเทศใบเลื่อย เราต้องรู้ว่าพันธุ์ที่เราปลูกมันเป็นพันธุ์เลื่อยสูงหรือว่าเป็นพันธุ์พุ่ม เราถึงจะดูแลเขาได้ถูกนะคะ คนที่จะปลูกมะเขือเทศต้องรู้ว่ามะเขือเทศชอบแสงแดดมาก มะเขือเทศเป็นพืชที่ชอบแดดนะคะ ก็พยายามปลูกมะเขือเทศให้เขาได้รับแสงแดดให้พอเพียงนะคะ แล้วเขาก็จะโตเร็วนะคะ แล้วเขาก็จะมีผลผลิตให้เราได้เก็บ เยอะๆเร็วๆนะคะ แสงแดดสำคัญมาก แสงแดดนะคะ ปีนี้เราก็มีต้นมะเขือเทศเยอะมากนะคะ ประมาณ เป็นร้อยต้นได้มั้งทุกคน <laughs> ไม่รวมที่เราทิ้งไปแล้วนะคะ เราได้ถอนมะเขือเทศทิ้งไปเยอะนะคะ ยกตัวอย่างเช่นเนี่ยค่ะ กระถางหนึ่งของเราเนี่ยนะคะ กระถางเนี่ย เราจะเพาะไว้ประมาณสัก2ต้นหรือ3ต้นนะคะ ทีเนี้ยการที่เราเอามะเขือเทศนะไว้ในกระถางเดียว 2-3 ต้นนะคะ มันทำให้การเจริญเติบโตของมะเขือเทศนะช้านะคะ ต้นไหนที่ได้อยู่เดี่ยวๆในกระถางเดี่ยวแบบเนี้ยเขาจะเจริญเติบโตไวแล้วก็แข็งแรงกว่านะคะ เราก็เลยตัดใจที่จะถอนนะคะ ต้นที่มันแซมๆออกนะคะ ต้นที่เล็กที่สุดในกระถางอะค่ะ ถอนทิ้งนะคะ เพื่อที่จะให้ได้ต้นที่แข็งแรงที่สุดเอาไปลงแปลงนะคะ มะเขือเทศนะคะ เป็นพืชที่ปลูกง่ายอย่างที่พูดไปแล้วนะคะ เป็นพืชที่ <laughs> ทุกคน ตกไปแล้ว คว่ำไปแล้วกี่กระถาง 1 2 3 4 4กระถางความตกลงไปในดินเลยค่ะ <laughs> ไม่เป็นไรนะคะ อะไรนะแมววิ่งไล่แมลง เรามีเยอะนะคะทุกคนเราก็เลยไม่ได้กังวลเนาะเดี๋ยวเราไปเก็บใส่กระถางคืนไม่เป็นไรแล้วค่ะ มันไม่ได้ตายหรอกนะคะ เมื่อกี้พูดถึงไหนแล้ว โอเค มะเขือเทศเป็นพืชที่ปลูกง่ายนะคะ ทุกคนปลูกง่ายมากแล้วก็เลี้ยงดูง่ายแล้วก็เพาะง่ายนะคะ เราสามารถซื้อมะเขือเทศสดนะคะ จากซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ มาแล้วก็มาแกะเอาเมล็ดมานะคะ หยอดลงดินเลยนะคะ แล้วก็กลบดินแค่บางๆนะคะ แล้วก็รดด้วย น้ำอุ่นนะคะ แล้วก็เอาถุงห่อนะคะ ใส่พลาสติกห่อมัดไว้ประมาณสัก7วันนะคะ มะเขือเทศเขาจะงอกง่ายมากนะคะ ประมาณ7วันเขาก็จะงอกให้เราแล้วนะคะ ก็จะดูแลง่ายนะคะ เพาะง่ายปลูกง่าย แล้วก็ได้ผลผลิตดีเยี่ยมมากๆเลยนะคะ สมควรปลูกกันนะคะ ใครมีสวน ใครไม่มีสวนก็ปลูกได้นะคะ ปลูกในกระถางนะคะ ก็แนะนำให้ปลูกมะเขือเทศกันกินเองเนาะ เพราะว่า เราปลูกกินเองเนี่ยเราไม่ต้อง ไปกังวลนะคะ ไม่ต้องกังวลกับสารเคมีด้วยนะคะ และอีกอย่างหนึ่งสวนเราก็สวยด้วยเพราะสีมะเขือเทศมันเป็นสีแดงสดมันสวยมากๆ มองยังไงก็สบายตานะคะ เดี๋ยวก็จะนั่งเล่นอาบแดดก่อนนะคะ ต่อสักนิดนึงนะคะ วันนี้ก็ เอาความรู้เรื่องมะเขือเทศนะคะ โดยส่วนตัวจากประสบการณ์จริงที่เราได้ปลูกมาแล้วก็ได้เห็นผลดีนะคะ แล้วก็ได้กินมะเขือเทศที่หวานฉ่ำมากๆเลยนะคะ ก็เอามาแชร์กับเพื่อนๆนะคะ ก็ขอหวังว่านะคะหวังว่าวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะสำหรับคนที่สนใจปลูกต้นมะเขือเทศ หรือว่าปลูกผักนะคะ อย่าลืมเขียนคอมเมนต์มาคุยกันเยอะๆนะคะ จะพยายามตอบแล้วก็ชอบอ่านคอมเมนต์ของทุกๆคนนะคะแลกเปลี่ยนความคิดกันเนาะ แล้วก็ตอบทุกๆคอมเมนต์ด้วยขอบคุณทุกการรับชมนะคะขอบคุณ ทุกกำลังใจที่เข้ามารับชมช่องอิสานสวีเดนนะคะเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่วิดีโอหน้านะคะวิดีโอนี้ก็ขอลาทุกคนไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย